อีก อีก โอ้โห สวัสดีทุกท่านครับผม เจอกันยามบ่าย พี่โรเดอร์ ครับพี่
เลี้ยงไปเลยนะหนึ่ง ต้นเต็มนาเนี่ย ไปเลย
ครับ
เลี้ยงไปเลย เลี้ยงไปเลย ไปต้นนั้นละ เพราะไอ้รถสุดท้ายไปถึงไอ้ต้นเจ้าอมเลยนะ ต้นที่ตั้มๆ เนี่ย
อู้ สระนี่ไหม แม่รังมันนั่น
ฮะ
แม่รัง
เออ
โอ้ ลูกรังหลายเลยนั่นน่ะ
โอ้ ถนนเส้นนี้เต็มหมดอะ
ลูกรัง
ปุงกีโยนลง โอ้ ปุงกีไงอะ
เนี่ย
รถเคนไง ปุงกีโยนลง
คือว่ารถเคน
เมื่อ 30 ปีที่แล้ว
มันไม่ใช่แมคโครบ่
แมคโครครั้งแรก ของไอ้พวกไอ้ สจ. สมัยเก่าอะ แมคโครครั้งแรก ยกแมคโครใหญ่ ใหญ่ลง
อ๋อ
ทีนี้มันลงมาถึง แมคโครมาถึง ลงไปแล้วนี่ ลงสั้นนั่นแล้ว แต่มาถึงก็เลยเอาแมคโคร
ถมจักหน่อยไว้นี่ ไปนู่น ถมไปนู่น หรือถมขยับมานี่นี่ ขยับไปจักหน่อย
ตามใจ ในใจว่าจะเต็มเบิดนี่แหละ แต่ว่า โอ้ เอาตัวนี้ก่อน ไปว่าจะเต็มเนี่ย อยากถมเต็มอะ มันไร้ประโยชน์นะ สมัยก่อนนี่บ่มีน้ำประปา มีไฟฟ้านะ ต้องหาน้ำแบบแหล่งน้ำ ต้องเจาะบาดาล บาดาลนี่ยังหายากบ่ล่ะ ใส่ก้นเอานะ ใส่ก้นกลเอานะ ขุดเอานะ มันขุดเที่ยวแรกเนี่ย ปีแรกน้ำเนี่ย โอ้ ใส พุ่ง นี่ ออกมาเลย เออ
อ๋อ
น้ำพุ่งพุ่งมา มันนี่มันตื้นเฉยๆ แต่มันปิดฮูน้ำเฉยๆ เด้นี่ ลึกมากนี่ นี่ว่านี่ครึ่งต่อครึ่งนี่ นี่
นี่
มาครึ่งต่อครึ่ง เอ้ย
เอามันลึกกว่านี้ดิ
ลึกกว่านี้อีก ครึ่งต่อครึ่ง
อู้
ลูกรังเท่านั้นเลยข้างล่าง
บัดดินยังมาเต็มทีนี่
ดินไหลมาจากพุ่นเลย
อ๋อ
ขุดเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วเนาะ
โอ้
ตั้งแต่ข่อยอายุ 15 ปี 14 ปีอะ
โอ้
เนี่ยข่อย 55 จะว่าจะไดกัน
ลูกชันลูกรัง นี่นะ
แต่มีมาเห็น แต่มีลุงไม่เอาอีกออก โอ้ย พอแล้ว
ฮะ
จะถมอย่างเดียวเลย
เอาตูดเข้ามาเด้อ ดักตัวแล้ว แน่นดีด้วยนี่ เนาะ เนาะ เรา เนาะ เออ ทางโน้นแหละ อัดไปสามกองเลยทางโน้น
สามแถวเลยนะพี่ สามแถวเลย
ทางโน้น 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 เหนียวยังดีเลย โอ้โห เอ้ย เหนียวยังดีเลยแหละ สุดยอดเลย
อัดน้ำเด้อนะพี่ เอ้ย พี่
ครับ
อัดน้ำเด้อ ไว้กินกันไม่ค่อยได้
20 รถครับตัวนี้ ตะวัน ตะโบกหน่อยเด้อ ไปสิพาไอ้รถไถไปดันอยู่พุ้น เราไปหน้างานนู่นก่อน เพราะอยู่นู่นเทอัดกองมาเยอะแล้วครับ เดี๋ยวดันไม่ทัน โอ้โห นี่เทอัดกองสองแถวแบบนี้ ดีที่มีที่เทที่นู่นรอครับ ไม่งั้นเราดันไม่ทันแน่นอนเลยครับ ดูเทไว้ อัดไว้สองแถวเลยเนี่ย อย่างเงี้ยดันยากเนี่ย แบบเนี้ย เทอัดไว้แบบเนี้ยดันยากมากเลยครับเนี่ย โอ้โห เกือบเต็มแล้วครับ ประมาณน่าจะ 100 รถก็น่าจะเต็มแล้วเนี่ย ดินนี้ถมไปเต็มเร็วมากเลยครับ เป็นดินก้อน เป็นร่องน้ำด้วยแหละข้างล่าง มันก็เลยเปลืองดินหน่อยครับ เรา ไอ้ร่องนั้นไว้เด้อ ไอ้ร่องสุดท้ายนั่นน่ะ อย่าเพิ่งถมเด้อ เอาไว้เอาปาล์มลง ถึงแค่ร่องนี้ เอาต้นปาล์มลงด้วยครับ เอาแมคโครมาแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยลง เกลี่ยลงร่อง แล้วค่อยถมทับไปเลย เป็นปุ๋ยเลยครับ ว้าว โอ้โห เจอดินก้อนดันลำบากหน่อยครับ ไปทางโน้น แจ๋วแจ๋ว ดันทันอยู่ครับ ช่วงนี้รถยังไม่ได้มาเทครับ เอ้ย กินข้าวหรือยังนี่ ฮะ กินยัง แล้วเอาอาวุธมาทำไมอาวุธอ่ะ โอ้ เอามายิงนกว่ะ
มีอาวุธหลายอาวุธ
มีอาวุธหลายอาวุธ มีอะไรบ้าง
ปืนอัดลม
โอ้ย มีปืนอัดลมด้วย เฮ้ย ไป ทำธุระก่อน อึบ นี่ เอ๊ะ หนอ โทรศัพท์นี่เนาะ อู้ ตัดยางเลยครับ ตัดยางแล้ว ขุดต่อด้วยไหมน้อนี่ เดี๋ยวเอาเจ้าส้มลายมาขุดด้วยนี่ ตัดยางเรียบร้อย เอาเจ้าส้มลายมาขุดตอยางเลย อู้ ดูเขาตัดจำโคนเลยดูอะ น่าจะเป็นไม้คัดครับเนี่ย หลายไร่เลยอะ ได้หลายแสนเลย ได้เงินหลายบาทเลยดินี่ น่าจะไปส่งระยองมั้งนี่ อู้ เอ๊ะ เขาขุดกันแบบไหนครับ ตอยางเนี่ย ใครพอจะมีความรู้บ้าง ฮะ ตอยางเขาขุดกันราคาเท่าไหร่ เป็นไร่หรือว่าเป็นชั่วโมงหรือว่าแบบไหนครับ โทรมาอีกรอบ นี่ครับ แกจะใส่รถพ่วงคันนี้แหละไป เห็นแกว่าจะเอาไประยองนะ ไปพ่วงหนึ่ง ไม่รู้ว่าได้กี่ตันนะนี่ เดี๋ยวผมลงไปคุยกับแกก่อนครับ เผื่อได้ขุดตอยางด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับผม